สวัสดีค่ะ เป้นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งที่มาเป็นเชฟอยู่ที่อเมริกาค่ะ แล้วเขาก็มีเพจเล็กๆเพจหนึ่งขึ้นมา ด้วยความตั้งใจดีของเขาที่จะเผยแพร่ สูตรการสอนอาหารไทยนะที่เป็นแบบไม่กักแก่ พวกเราชาวไทยทำให้เพจของเขาเนี่ยจากเพจเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเพจที่เริ่มใหญ่ขึ้น ประกอบกับว่าด้วยลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยเป็น อะไรที่เป็นกันเองอะค่ะ แล้วก็คลิปเนี่ยไม่ได้มีการตัดต่อเลย เป็นคลิปที่แบบถ่ายยังไงก็เอาลงอย่างนั้นเลย ซึ่งมันทำให้ เหมือนกับว่าเราได้เห็นของจริง แล้วก็เขาเป็นคนที่แสดงออกมาด้วยความจริงใจ เพจของเขามีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะคะ แต่โชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับเขาถึงสองครั้งค่ะ เมื่อเขาได้ประสบกับเส้นเลือดในสมองแตก วันนี้เบจะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังนะคะ เขาคือเชฟแต่งแห่งครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง ยู เอส เอ ปาฎิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเขายังไงไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะเชฟแต่งนะคะ มีชื่อจริงว่ายุทธศักดิ์ธนวันนะ ก็เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้ก็เรียนคหกรรม และต่อมาก็มีโอกาสที่จะมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาตอนสักอายุ สิบหกสิบเจ็ด เขาก็ได้มาเป็นเชฟนะคะ ที่อเมริกาแล้วก็เปลี่ยนร้านอาหารก็หลายร้านจนมาถึงที่ ร้าน ที่กรุงวอชิงตันดีซี พอตอนนั้นเขาก็คิดที่จะทำเพจ ขึ้น ซึ่งเป็นเพจในการสอนการทำอาหารให้กับชาวไทย ทั้งในประเทศไทย ทั้งในอเมริกา แล้วก็ชาวไทยทั่วโลก เขาก็มีแฟนคลับอย่างมากมายค่ะ มีคนกดติดตามมากกว่า สองแสน คน อย่างที่เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนช่วงแรกว่าเพจของเชฟแต่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยไม่ได้เหมือนใคร เพราะว่า ด้วยลักษณะท่าทางที่เป็นกันเอง การสอนแบบไม่กักสูตรนะคะ ความจริงใจที่มีให้แก่ทุกๆคน ตลอดจนคลิปที่ไม่ได้ตัดต่อเลย คือถ่ายปุ๊บ แล้วสามารถลงได้เลย เพราะว่า เป็นคลิปที่เป็นธรรมชาติมาก ดังนั้นทำให้ เขาเป็นที่รักกับแฟนคลับเป็นอย่างมาก แล้ววันหนึ่งนะคะ เขาก็คิดที่จะ กลับเมืองไทยเพื่อมา เปิดร้านอาหารไทย ว่าเขาไม่ได้กลับเมืองไทยมาตลอด สิบหก ปีที่เขาอยู่ที่อเมริกาเลย และโชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับเขาค่ะ เมื่อในขณะที่ทำอาหารอยู่ เขาก็เกิดภาวะของการเส้นเลือดในสมองแตก เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่กรุงวอชิงตันดีซี ออกจากนั้นหมอก็ได้ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทัน ผ่าตัดได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือปาฎิหาริย์ครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นกับเชฟแต่ง แต่เมื่อการผ่าตัดเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี แต่เชฟแต่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นนะคะ ก็คือยังคงนอนแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ จากนั้นเมื่อ สองเดือนผ่านไปเนี่ย เชฟแต่งก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถ คือเรียกได้ว่ารู้สึกตัวขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็คือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย คือมีการขยับ นิ้วบ้างได้เล็กน้อย แต่ก็ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ หมอได้ประเมินแล้วว่าเชฟแต่งเนี่ย พ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นต้องย้ายออกจากโรงพยาบาล อันนี้เราจะพัก ตรงนี้นิดนึงว่า ทำไมเชฟแต่งต้องออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ ทำไมหมอไม่ดูแลต่อ โรงพยาบาลที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นที่ที่ไว้สำหรับคนที่ฉุกเฉินจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้ผ่าตัด หรือว่าคุณไม่ได้มีอาการที่มัน รุนแรงมากๆ ที่จะต้องใช้เครื่องมือหลายๆอย่างในการวินิจฉัยตรวจโรค นี้นะคะ ก็คือแค่ปวดหัวตัวร้อนเนี่ยไม่ต้องมาถึงโรงพยาบาล ก็คือนัด เป็นนัดคลินิกในการที่จะรักษาตรงนั้นไป ซึ่งมันจะไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่ ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าระบบสาธารณสุขที่นี่กับระบบสาธารณสุขเมืองไทยไม่เหมือนกัน ที่นี่เราก็จะใช้ insurance ในเป็นประกันสุขภาพในการที่จะไปหาหมอ แต่ที่เมืองไทยอ่ะมันมีหลายอย่าง นะคะ อันนี้มันก็จะไม่ มันจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน นั้นเราจะกลับมาพูดถึงกรณีเชฟแต่ง เมื่อหมอเนี่ยนะคะ เมื่อหมอเนี่ยวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วว่า เชฟแต่งพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่า เชฟแต่งจะต้องย้ายออกไปจากโรงพยาบาล แล้วประกอบกับในช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นช่วงของโควิดเข้ามา ดังนั้นโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยวิกฤต มีผู้ป่วยหนักเนี่ย หลายราย ดังนั้นจะต้องเอาเตียงเนี่ยคืนนะคะ นั้น แต่เชฟแต่งอ่ะยังไม่ได้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกเลยอ่ะ คือรู้สึกตัวแต่ยังจะต้องพึ่งเครื่องช่วยหายใจอ่ะ แล้วจะบอกว่าเชฟแต่งไม่วิกฤตได้ยังไง คือหมอประเมินแล้วว่าเขายังไงเขาก็ พ้นขีดอันตรายอ่ะ ยังไงก็ต้องออกไปจากโรงพยาบาล และสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าเชฟแต่งไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่อเมริกา ไม่มีใครดูแล สอง เชฟแต่งมาอเมริกาด้วยวีซ่าชั่วคราว แล้วก็คือเข้ามาอย่างถูกต้องแต่อยู่อย่างไม่ถูกต้องก็คือพ้นกำหนดของวีซ่าชั่วคราวเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็อยู่เกินมาจนกระทั่งถึง สิบหก ปี หรือที่เขาเรียกว่า overstay หรือคนไทยจะเรียกว่าโรบินฮูดนั่นเอง ดังนั้นเขาจะไม่มีระบบประกันสุขภาพแน่นอน หรือเรียกว่า insurance นะคะ แล้วเขาจะทำยังไง ก็คือถ้าเขามีประกันสุขภาพเป็นพลเมืองของที่นี่ หรือเป็นผู้เป็น resident ของที่เนี่ย เขาจะสามารถไปอยู่อีกโรงเอ่อสถานพักฟื้นอีกที่หนึ่งได้นะคะ แล้วก็ใช้ประกันในการรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกาย แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยที่จะช่วยเหลือเขาได้ ดังนั้นถ้ามันไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครรับผิดชอบในส่วนของตรงนี้ ไม่สามารถที่จะมีญาติหรืออะไรเลย หมอทางโรงพยาบาลจะต้องจำเป็นที่จะต้องถอดเครื่องช่วยหายใจออก นั่นหมายความว่าอะไร เชฟแต่งก็จะได้กลับบ้าน โดยที่ไม่มีลมหายใจค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกแบบทำไมชีวิตมันถึงได้แบบ ในเมื่อสามารถผ่าตัดได้แล้ว แต่ก็ยังมาเจอวิกฤต เจอนาทีชีวิตครั้งที่สองเกิดขึ้น ทางโรงพยาบาลได้บอกว่า ถ้าไม่สามารถเอาเชฟแต่งออกจากโรงพยาบาลได้ภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ เขาจะถอดเครื่องช่วยหายใจออก ทางครอบครัวนะคะ ที่อยู่เมืองไทย พยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนสุดฤทธิ์มากๆ ในการที่จะช่วยเหลือเชฟแต่งกลับเมืองไทย ดังนั้นวิธีเดียวที่จะช่วยเชฟแต่งได้ก็คือช่วยให้เชฟแต่งกลับมาที่เมืองไทยค่ะ และเชฟแต่งจะกลับมาเมืองไทยได้ยังไง ก็ต้องกลับมาทางเครื่องบินใช่ไหมคะ แต่ด้วยสภาพเชฟแต่งนะเวลานี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้ถอดเครื่องช่วยหายใจออก รู้สึกตัวแต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หมอไม่อนุญาตให้นั่งเครื่องบินธรรมดา ถึงแม้ว่าเครื่องบินธรรมดาเนี่ยจะมีส่วนของห้องที่สำหรับผู้ป่วยได้ แต่สภาพของเชฟแต่งไม่ได้อยู่ ไม่สามารถที่จะนั่งเครื่องบินแบบนี้ได้ค่ะ จะต้องเป็นเครื่องบินที่เขาเรียกว่า Air Ambulance ก็คือเป็นเครื่องบินส่วนตัวที่มีหมอ มีพยาบาล มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างในการที่จะดูแลเชฟแต่ง ไม่ต้องพูดถึงค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเขาจะต้องนั่งเครื่องบินส่วนตัว Air Ambulance กลับเมืองไทยนี้ Air Ambulance กลับเมืองไทยนี้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด แปด ล้านบาทค่ะ เป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก แต่ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง ด้วยปาฏิหาริย์ที่มีจริงค่ะ ทางครอบครัวของเชฟแต่งได้เปิดรับของบริจาค รวมทั้งคนไทยที่อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีและคนไทยที่อเมริกาหลาย ๆ ท่านได้ช่วยเหลือกันค่ะ ที่จะช่วยเหลือเคสเคสนี้ แฟนคลับของเชฟแต่งทั้งที่เมืองไทย ทั้งที่อเมริกาและแฟนคลับทั่วโลกค่ะ ได้หลั่งไหลกันช่วยกันบริจาคไปที่คุณแม่เชฟแต่ง จนมันผ่านไปได้ค่ะ ก็คือตอนนี้พี่สาวเชฟแต่งได้ปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้ว มีจำนวนเงินมากเพียงพอที่จะช่วยให้เชฟแต่งกลับเมืองไทยได้ นั่นคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเชฟแต่งเป็นครั้งที่สอง เขาได้รับการช่วยเหลือให้กลับเมืองไทยด้วย Air Ambulance ที่มีหมอและพยาบาล และอุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นเครื่องบินส่วนตัวที่ต้องแวะพักเติมน้ำมันถึง เจ็ด ที่ เอกสารทุกอย่างได้หมอได้เซ็นเรียบร้อยแล้วทุกๆอย่าง การติดต่อทุกๆประเทศที่ต้องเครื่องบินลำนี้ผ่าน เชฟแต่งได้ออกเดินทางจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วจะถึงประเทศไทยในวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม แล้วต้องพักตัวอยู่ที่พักกักตัวนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ สิบสี่ วัน และต่อจากนั้นก็จะถูกส่งนำตัวไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวของเชฟแต่งนะ แห่งครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง ยู เอส เอ เป็นเรื่องราวที่อยากจะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในสองครั้ง เป็นนาทีชีวิตที่มีปาฏิหาริย์มาช่วยถึงสองครั้งนะคะ ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเชฟแต่ง มีอาการเป็นยังไงหลังจากที่ได้กลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว สามารถติดตามได้ที่เพจของเชฟแต่งนะคะ ครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง ยู เอส เอ มีเพจเดียวนะคะ ไม่ได้มีเพจอื่น แล้วก็เรื่องราวของเขาก็จะติดตรึงตาใจให้กับพวกเรานะคะ ในการที่ทั้งตัวเชฟแต่งเองที่มีกำลังใจแม้ในการที่จะอยู่ต่อไป และครอบครัวที่ต่อสู้ดิ้นรนจนกระทั่งสามารถที่จะช่วยเชฟแต่งกลับเมืองไทยทั้งๆที่มีลมหายใจอยู่ค่ะ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นสิ่งเตือนใจให้กับทุกๆคนในการดำรงชีวิตอยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ